Audio Jungle. Audio Jungle.
ในบทที่สองนะคะหลักการโปรแกรมเบื้องต้นนะคะการทำงานใดๆก็ตามนะคะของคอมพิวเตอร์นะคะจะต้องทำตามลำดับขั้นตอนคำสั่งที่ได้วางไว้นะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจในรูปแบบของโปรแกรมคำสั่งคอมพิวเตอร์นะคะในที่นี้นะคะสมบัติของคอมพิวเตอร์นะคะเสมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะคะซึ่งทำหน้าที่ในการปฏิบัติตามคำสั่งของเราอย่างเคร่งครัดนะคะ หุ่นยนต์ตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในโลกนี้นะคะไม่ตื่นเต้นเหมือนอย่างในโลกของเรานะคะโลกของหุ่นยนต์นะคะไม่มีภูเขาไม่มีแม่น้ำไม่มีภาพยนตร์และก็ไม่มีร้านค้านะคะฉะนั้นนะคะรูปร่างของอรูปร่างโปรแกรมสั่งงานนะคะในแต่ละโปรแกรมนะคะก็จะมีรูปร่างไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่น เอช ที เอ็ม แอล ที่ผ่านมานะคะในส่วนของภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะคะจะสังเกตว่าส่วนประกอบของภาษา เอช ที เอ็ม แอล จะประกอบไปด้วยสามส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็น head นะคะส่วนที่เป็น title และส่วนที่เป็น body นะคะแต่โปรแกรมแต่ละคำสั่งนะคะจะมีการทำงานที่ไม่เหมือนกันนะคะเราเรียก พวกนี้ว่าโครงสร้างของโปรแกรมนะคะแต่ทีนี้ที่เหมือนกันนะคะทุกโปรแกรมต้องมีการสั่งงานนะคะคำสั่งจะมีการสั่งแบบเรียงลำดับลงไปเรื่อยๆนะคะ การทำงานของโปรแกรมนะคะในขณะที่มีการเปิดสวิตช์หุ่นยนต์นะคะและวางไว้ที่จุดเริ่มต้นนะคะการกระทำนะคะหรือ execute โปรแกรมนะคะหรือการสั่งให้หุ่นยนต์ทำงานตามโปรแกรมก็คือการทำงานตามคำสั่งในโปรแกรมนะคะหุ่นยนต์จะทำงานตามคำสั่งที่เก็บไว้นะคะมาแปลความหมายและกระทำทีละ คำสั่งนะคะการทำงานนี้นะคะจะเป็นการทำงานที่ต่อเนื่องตามลำดับโดยจบโปรแกรมนะคะจึงจะหยุดโปรแกรมนะคะ ดังตัวอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะสมมุติว่ามีการทดสอบโปรแกรมนะคะโดยใช้ตารางหมากรุกนะคะแล้ววางตุ๊กตาไว้แล้วมือหยิบเดินตามก็จะได้ตามที่กำหนดนะคะ ต่อมานะคะทำไมต้องมีการเขียนโปรแกรมคะรูปแบบคำสั่งที่เขียนขึ้นมานั้นนะคะเป็นข้อกำหนดที่มนุษย์วางไว้นะคะเพื่อให้เครื่องจักรได้รับรู้นะคะอาจมีตัวอักษรเป็นข้อความแทนคำสั่งนะคะเพื่อให้ผู้เขียนเข้าใจง่ายนะคะและให้เครื่องจักรนำไปแปลหรือแปลความตามที่ตกลงกันไว้นะคะจากโปรแกรมที่กล่าวมาไว้ข้างต้นนะคะหุ่นยนต์ได้รับการออกแบบนะคะเริ่มต้นการทำงานโดยการเริ่มการทำสั่งงานนะคะและคำสั่งอื่นๆมาเรียงกันเป็นบรรทัดบรรทัดนะคะ จะสังเกตได้ว่านะคะ รูปแบบของคำสั่งจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะคือกำหนดชื่อคำสั่งนะคะแล้วก็มีการเริ่มต้นนะคะและก็สั่งงานมาทีละบรรทัดนะคะจนจบนะคะอันนี้ก็คือทำไมเราต้องเขียนโปรแกรมนะคะ ต่อมานะคะ ภาษาโลโก้นะคะ ภาษาโลโก้เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูงภาษาหนึ่งนะคะ ที่เหมาะสำหรับในการเขียนและการเรียนรู้การพัฒนาสติปัญญานะคะ จะช่วยให้เข้าใจในเรื่องของหลักการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์นะคะ และการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ ผู้ผู้เขียนโปรแกรมนะคะจะสามารถค้นหาคำตอบที่ตนเองนะคะ อยากรู้นะคะ ซึ่งทำได้จากการพัฒนาความคิดอย่างมีเหตุผลนะคะ มีหลักการและมีความคิดอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยส่งเสริมนะคะ หรือเสริมสร้างความสามารถในด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์นะคะ โดยโครงสร้างแนวคิดในการแก้ปัญหาและการพิสูจน์แนวความคิดนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้กับสาขาวิชาอื่นๆนะคะ เช่น ดนตรีนะคะ ภาษาศาสตร์นะคะ ศิลปศาสตร์นะคะ และคณิตศาสตร์เป็นต้นนะคะ สองจุดสี่ นะคะ เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรมภาษาโลโก้นะคะ โปรแกรมโลโก้นะคะที่ใช้ในการศึกษาต่อไปนี้นะคะ คือโปรแกรม Microsoft Windows Logo นะคะ หรือ เอ็ม เอส แอล Logo นะคะ หรือที่เราเรียกกันย่อๆนะคะว่า เอส ดับเบิลยู เอ่อ เอส ดับเบิลยู Logo นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่อนุญาตให้นำมาใช้เพื่อการศึกษานะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จากเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ โปรแกรมนะคะ ในการศึกษาโปรแกรมนะคะ มีดังนี้นะคะ นักเรียนดูหน้าตาของโปรแกรมนะคะ อันนี้นะคะจากรูปนะคะ อาจจะเป็นหน้าตาของโปรแกรมนะคะ องค์ประกอบหน้าตาหลักๆของโปรแกรมนะคะ เอ็ม เอส ดับเบิลยู Logo นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ส่วนบนนะคะคือปุ่มแป้นควบคุมนะคะ อันนี้แสดงกราฟนะคะ อันนี้จะมีแถบเลื่อนทางด้านข้างและด้านบนนะคะ มีปุ่มควบคุมคำสั่งนะคะ มีตำแหน่งของการสั่งการนะคะ แล้วก็มีส่วนของข้อความนะคะ อันนี้คือหน้าตาของภาษา เอ็ม เอส ดับเบิลยู Logo นะคะ หรือที่เราเรียกว่า เอ็ม เอส ดับเบิลยู Logo Screen นะคะ การสั่งงานนะคะ ภาษาโลโก้นะคะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาโลโก้นั้นจะใช้ตัวสัญลักษณ์เป็นตัวเต่านะคะ ในการเดินทางนะคะ ฉะนั้นเราจึงเรียกการสั่งงานของภาษาโลโก้ว่าการสั่งงานเต่านะคะ ในการสั่งงานเต่านะคะ จะต้องมีการสั่งงานเพื่อเป็นการทดสอบนะคะ อย่างในกรณีนี้นะคะ เราทดสอบให้เต่านะคะ พิมพ์ข้อความว่า I don't know how to test นะคะ ถ้าเกิดว่า สั่งไปแล้วแล้วถูกต้องนะคะ ก็จะพิมพ์คำว่า test นะคะ แต่ถ้าไม่ถูกต้องจะพิมพ์คำว่า I don't how I I I don't know how to test นะคะ ต่อมานะคะคำสั่งเต่าพิมพ์ข้อความนะคะคำสั่งเต่าพิมพ์ข้อความนะคะ จะคล้ายๆคำสั่งของภาษา C นะคะ นักเรียนคะไม่ว่าจะโปรแกรมใด ๆ ก็ตามนะคะ ภาษาโปรแกรมชั้นสูงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ภาษาของโปรแกรมจะใกล้เคียงกันนะคะ อย่างเช่นในภาษา C นะคะ ภาษา C ก็จะเป็น print screen ถูกไหมคะ แต่ถ้าเป็นภาษาโลโก้นะคะ ใช้คำว่า print แล้วตามด้วยข้อความนะคะ จะต้องมีข้อความอย่างน้อยนะคะ จะต้องมีช่องในการเว้นวรรคระหว่างปริ้นนะคะ กับข้อความอย่างน้อยหนึ่งช่องนะคะ